สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Pink Light Channel นะครับ วันนี้นะครับผมจะมาสอนท่อนอินโทรเพลงเคยบอกว่ารักกันนะครับของ LOSO นะครับผม เพลงนี้นะครับอยู่ในคีย์ของ F sharp minor นะครับ เพลงนี้ก็จะใช้กีตาร์โปร่งเล่นเลยนะครับเหมือนที่ผมมาสาธิตนะครับ ก่อนอื่นนะครับให้เพื่อนๆนะครับตั้งสายให้ตรงนะครับเพลงนี้ตั้งสายมาตรฐานนะครับเดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูก่อนนะครับ นะครับ เริ่มต้นที่การจับคอร์ด F sharp minor นะครับจับ F sharp minor ยังถ้ายังจับไม่ได้ก็ไปเปิดดูในเว็บคอร์ดนะครับ F sharp minor จับแบบนี้ ต่อไปดึงสายหกกับสายสองขึ้นพร้อมกัน แล้วก็ดีดสายสี่ นะครับ อีกครั้งนะครับ นะครับ ต่อไปนะครับใช้นิ้วกลางนะครับที่ว่างอยู่นะครับกดสายสองช่องสาม แล้วก็ดีด นะครับแล้วก็ยกนิ้วกลางขึ้นอีกครั้งแล้วก็ดีดสายสอง แล้วก็เอานิ้วกลาง hammer ลงที่ที่สายสองช่องสามอีกครั้ง แล้วก็เกี่ยวนิ้วกลางออกนะครับจะเป็น hammer on pull นะครับแบบนี้ นะครับ อีกครั้งครับดึงหกกับสองขึ้นพร้อมกันก่อน แล้วก็ดีดสายสี่ แล้วก็นิ้วกลางกดที่สายสองช่องสามแล้วก็ดีด ยกนิ้วกลางออกดีดสายสองอีกครั้งแล้วก็นิ้วกลาง hammer on แล้วก็เกี่ยวนิ้วกลางออก นะครับเป็น hammer on pull up แบบนี้ นะครับ อีกครั้งนะครับช้าๆ นะครับ นะครับตามทันนะครับ ต่อไปนะครับดีดสายสาม แล้วก็ดีดสายสี่ นะครับอันนี้เราก็จะได้ทั้งหมดแล้วนะครับของ ในฟอร์มคอร์ด F sharp minor รวมกันนะครับ นะครับ ต่อไปนะครับ เปลี่ยนไปจับคอร์ด C sharp minor เซเว่น นะครับ C sharp minor จะจับแบบนี้นะครับ แต่ว่า C sharp minor เซเว่น ยกยกแค่นิ้วก้อยนะครับ ออกนิ้วเดียวก็จะกลายเป็น C sharp minor เซเว่น แล้วนะครับ แบบนี้นะครับ จับ C sharp minor ก่อน แล้วก็ยกนิ้วก้อยออกนิ้วเดียวนะครับ จำไม่ได้ก็ไปดูในเว็บคอร์ดเอานะครับผม C sharp minor เซเว่น แบบนี้ แล้วก็ C, C sharp minor เซเว่น ต่อไปนะครับ ดึงสาย ห้า กับสาย สอง ขึ้นพร้อมกัน แล้วก็ดีดสาย สี่ นะครับ อีกครั้งนะครับ ดึง ห้า กับ สอง แล้วก็ดีดสาย สี่ ต่อไปนะครับ ใช้นิ้วก้อยนะครับที่เหลือ กดที่สาย สอง ช่องที่ เจ็ด แล้วก็ดีด แล้วก็ยกนิ้วก้อยขึ้น แล้วก็ดีดสาย สอง อีกครั้ง คราวนี้นิ้วก้อย hammer on ลงที่ช่อง เจ็ด แล้วก็เกี่ยวกับนะครับ เป็น hammer on pull off เหมือนคอร์ด F sharp เลยนะ ก็จะเป็นนะครับรวมกันนะครับ ในคอร์ด C sharp minor เซเว่น ดึง ห้า กับ สอง แล้วก็ดีดสาย สี่ นิ้วก้อยกดที่สาย สอง ช่อง เจ็ด แล้วก็ยกขึ้นนะครับ แล้วก็คราวนี้ hammer on นิ้วก้อย hammer on ลงที่ช่องช่องเจ็ดเหมือนเดิม แล้วก็เกี่ยวนะครับ แบบนี้ อีกครั้งนะครับ ต่อไปดีดสาย สี่ แล้วก็ดีดสาย หนึ่ง แล้วก็สาย สอง นะครับ อันนี้ก็คือทั้งหมดของคอร์ด C sharp minor เซเว่น นะครับ อีกครั้งนะครับ นะครับมาเล่นมาตั้งแต่คอร์ด F sharp minor นะครับ นะครับ ต่อไปนะครับ ต่อไปจะเปลี่ยนไปจับคอร์ด D นะครับ D D นะครับ จับคอร์ด D ต่อไปนะครับ ดึงสาย สี่ กับ หนึ่ง ขึ้นพร้อมกัน แล้วก็ยกนิ้วกลางออกครับ แล้วก็ดีดสาย หนึ่ง เป็นสายเปล่า แล้วก็ดีดสาย สอง นะครับ อีกครั้ง จับคอร์ด D ดึงสาย สี่ กับ หนึ่ง ขึ้นพร้อมกัน แล้วก็ยกนิ้วกลาง ดีดสาย หนึ่ง แล้วก็ดีดสาย สอง นะครับ ก็จะเป็นนะครับต่อไปนะครับ ต่อไปจับคอร์ด E นะครับ เปลี่ยนมาจับคอร์ด E แล้วก็ดึงสายหกกับสายสองขึ้นพร้อมกัน นะครับ นะครับ จับคอร์ด E ดึงสายหกกับสายสองขึ้นพร้อมกัน ต่อไปอยู่ในฟอร์ม E นะครับ ดีดสายสี่ นะครับ ดึงหกกับสอง แล้วก็ดีดสายสี่ ต่อไปใช้นิ้วก้อยนะครับที่ว่างอยู่ กดสายสามช่องสอง แล้วก็ดีด แล้วก็ นิ้วก้อยเกี่ยว นะครับ เกี่ยวสายสามช่องสองออก นะครับ แล้วก็ดีดสายสี่ นะครับ รวมกันนะครับ ดึงสายหกกับสอง ที่ฟอร์ม E นะครับ แล้วก็ดีดสายสี่ แล้วก็สายสามช่องสองใช้นิ้วก้อย เกี่ยว แล้วก็กลับมาดีดสายสี่อีกครั้ง นะครับ รวมกัน นะครับ ก็จะเป็น นะครับ ตามทันนะครับ ต่อไปนะครับ ต่อไปจับคอร์ด A นะครับ A แบบพื้นฐานนะครับ จับ A แล้วนะครับ ต่อไปดึงสายห้า แล้วก็สายสอง สามนะครับ ขึ้นพร้อมกัน ห้า สอง สาม นะครับ จับดึงขึ้นพร้อมกัน นะครับ ต่อไปใช้นิ้วก้อยนะครับที่เหลือกดสายสองช่องสาม แล้วก็ดีด นะครับ แล้วก็ดีดอีกครั้งครับ คราวนี้สไลด์มาที่ ช่องที่ห้านะครับ จากสายสาม จากสายสองนะครับ ช่องที่สาม นะครับ ก็จะเป็นรวมกันนะครับ ดึงห้า สอง สาม ขึ้นพร้อมกัน แล้วก็ สายสองช่องสาม แล้วก็สายสอง ช่องสามสไลด์มาห้า นะครับ ก็จะเป็น ต่อไปนะครับ ดึง สายห้า อ่าโทษทีนะครับ ดึงสายหก หนึ่ง แล้วก็สองนะครับ สายหก สายหนึ่ง สายสอง ขึ้นพร้อมกัน นะครับ อันนี้ก็คือส่งเข้าท่อนร้องแล้วนะครับ รวมกันนะครับ นะครับ จบนะครับสำหรับการแนะนำท่อนอินโทรเพลงเคยบอกว่ารักกันนะครับ ของ LOSO นะครับ เจอกันในคลิปต่อๆไปนะครับ จะมีอะไรมาฝากรอติดตามชมกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ